เฮ้ยสวัสดีทุกคน ตอนนี้เข้าเกมเป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว มาทุกคนนะ เมื่อเราเข้าเกมมาเราก็ปิดเสียงทิ้งเลย มานะทุกคนนะ วันนี้เราจะมาพาเดินชมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอืมอืมอืมน่ารักน่ารักเออ นี่ color ถึงแม้ตัวไม่มีผมก็อ่านมั่ว แล้วเจ้าสีที่ทุกคนคิดว่าเออ สีดำน่าเกลียดจะเป็นคนที่โลกที่สดใสแปะเข้าไป สีเขียว วิธีการอ่านภาษาอังกฤษที่ถูกวิธี ถ้าเป็นสีเขียวไหมอ่านว่ากิน ไม่ต้องอ่านว่ากิน อ่านว่ากิน ตะโกนอะไร กิน <laughs> ตะโกนไป กิน <laughs> อย่าอ่านว่ากินนะทุกคนนะ ถ้าคุณ ถ้าคุณจะซ้อมอ่านภาษาอังกฤษถ้าคุณอ่านไปแล้ว กิน เหมือนคุณจะอ่านว่ากิน แต่คุณเอาคำว่ากินออกกลายเป็นกอกนอนหนูอะกิน อย่างเช่นคำว่าโซน เออพูดอะไรวะเนี่ย มานะทุกคนนะ เราจะพาไปเดินชมกัน ถ้าทุกคนมาโลกสองเริ่มแรก ทุกคนจะเจอกับไอ้เชี่ยนี่ เออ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 เดี๋ยวแป๊บนึงเกมกำลังค้างชิดโอ้แสบหูแสบหูแม่งมานะทุกคนนะ ถ้าคุณเข้ามาเริ่มแรกคุณจะเจอกับกล่อง นี่กล่องเลยนี่ทุกคนเออข้างนี่กล่อง กล่องทุกคนนะเห็นกล่องไหมเห็นกล่องไหมนี่นะทุกคนนะกล่องนะครับ อ่ะเมื่อคุณเจอกล่องแล้วก็เดินไปต่อเลย เดินต่อนี้ไม่ใช่อะไรนะ เดินไปเรื่อยๆนั่นแหละไปเลย โอ้ย ทั้งแหลก ทั้งกระตุก กระตุกจิตกระชากใจ มา ถ้าทุกคนเห็นพวกนี้มัน เอ็ม พี ซี มันไม่มีนะก็ไม่ต้องแต่เอะใจ เอ้ย ไม่ต้องเอะใจอะไรกับมันนะ เพราะ เน็ตกระโปก มานะ ถ้าทุกคนมาเริ่มแรก เออ คุณจะเจอกับกล่อง กล่อง อันนี้คือกล่องที่พูดได้นะทุกคนนะ เดินมาจากตรงนี้ อ่ะ ว่าคุณเกิดไงคุณ หัน หันซ้าย เออ หันซ้าย หันซ้าย แล้วก็ถอยหลัง ทุย หันซ้าย เอ้ย หันขวา แล้วก็เดินหน้า เห็นไหม คุณจะเจอกับกล่อง คุณอย่ามาคุยกับไอ้นี่นะ อย่าไปคุยเลยนะทุกคนนะ ให้คุณมาคุยกับกล่องพูดได้ อ่ะ กดเข้าไป กดไปปุ๊บ อ่ะ เขาบอก อ่ะ ถ้าคุณ ถ้าเริ่มแรกใช่ไหม คุณเอาดาบ เซเบอร์มา อ่ะ คุณเอาเซเบอร์มาใช่ไหม ให้คุณเปลี่ยนมาใช้ดาบนี้ เอาเซเบอร์ออก แล้วก็เอา triple คาตานะ ใช่หรอวะ ไอ้คาบูชะ เชียร์ เฮ้ย triple อันนี้คาตานะ อันนี้กิฟ อันนี้คาตานะใช่ไหม เออ อ่ะ เข้ามาใช่ไหม เออ เปลี่ยนเป็นคาตานะนะทุกคนนะ แนะนำนะทุกคนนะ ถ้าคุณมาที่นี่ อืม คุณไม่ต้องเอาผลโลเกียมาก็ได้นะ ถ้าคุณมาคุณไม่ต้องเอาผลโลเกียมา นะ ให้คุณไปนู่น ไป ไปกัน triple คาตานะไปเลย <laughs> พี่เลนเวลา อ่ะ ถ้าคุณมาแล้วนะ ให้คุณอย่าไปคุยกับ quest นี้นะ เออ อย่าไปคุย ให้คุณเดินตรงไปเลย ตรงไปจนสุด ลูกหูลูกตานะ เดินไป เดินตามผมมานะทุกคนนะ เดินตามมา อย่ามาฝั่งนี้นะ ไอ้ไหม เห็นเสานี้ไหม เออ เดินมาทำไม เออ ผมก็งงเหมือนกัน ผมพาทุกคนเดินมาทำไม เออ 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 แนะนำว่าอย่าเดินเหมือนผมนะ อ่ะ ถ้าคุณมาแล้วใช่ไหม เดินมาจากตรงสุดลูกหูลูกตาตรงนู้น เดินมานี่นะ ให้คุณ จบ อ่ะ เดินเข้าไปเก็บเลยครับ อ่ะ เอาไหม เออ เออ สนุกบันเทิงล่ะ เออ พาเล่นแล้ววันนี้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว ต้องมา คุยกับ เอ็ม พี ซี นี่ รับ quest อันที่สองเลยนะทุกคนนะ เข้ามารับ quest อันที่สอง ถ้าคุณฟาร์มอยู่โน่นถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ รับ quest อันที่สอง ฟึบ อ่ะ แนะนำนะให้เป็นผลพระ ผลพาใช่ไหมอ่ะแปลงร่างเลย แปลงร่างแล้วก็ใช้ดาบนี้นะทุกคนนะดาบนี้เลย ดาบคาตานะอันแรกเลย เดินฟันเลยทุกคนนะ เห็นไหมทุกคนนะอู้แรงมาก โอ้โหตัวแรกแตกเลยทุกคนนะ อู้แรงจริงนะที่นี่แรงจริงนะ โอ้โหเลือดแรงวะเนี่ยแรง แรงจริงทุกคน confirm เลยเลยเห็นไหม โอ้โหตีเร็วนะ ตีเร็วนะทุกคนนะไอเรา แบบเออ เตะ อ่ะ แบบ เอ้ย เท่จริงเลยทุกคนนะ เออดาบนี้แรงที่สุดใน Blox Fruits แล้วนะเดี๋ยวเราเอาดาบนี้มา combo กันเลยนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ให้เดินมานะ เดินมาจากตรงโน้นนะเดินมานี่ครับ เดินมาครับ คุณเดินเข้าไปบนนะ อะไรนะ สมมติว่าคุณ แบบหาวิธีขึ้นไปบนนู้นนะ ใช่ทุกคนนะ เห็นไหมขึ้นไปบนนี้เลยนะครับทุกคนนะ เห็นไหมทุกคนนะบนนี้เลย ขึ้นไปเลยครับ อ่ะขึ้นมาแล้วใช่ไหมให้คุณเดินตรงไปครับ เนี่ยทุกคนนะ เออสำหรับผู้เล่นใหม่ครับเขาไม่รู้ครับผู้เล่น เก่าเขาแบบโอ้ยมาแล้วเขาจะไม่ เขาแค่ถือผลมาให้เราเดินมาครับคุยกับเขาแล้วครับ เห็นไหม เห็นครับ เขาจะบอกให้เรา เอาผลไม้มาให้นะครับ ผลไม้นะครับไม่ต้องให้ครับ แต่เขาจะ ให้พลังดาบ อะไร ดาบคาตานะมานะครับแบบแรงจริงครับอ่ะ แรงจริงครับ แล้วแบบ คือแบบ แบบถ้าคุณเอาไปใช้แล้วแบบอ่าเก่งแน่นอนร้อยเท่านะครับ มา เอาว่าคุณฟาร์มมุ้งเสร็จแล้วใช่ไหม ฟาร์มตรงนี้ นี่ ฟาร์มตรงนี้เอ้ยฟาร์มตรงนู้นถึงเวลแปดร้อยใช่ไหม ไม่ใช่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าแนะนำให้ฟาร์มเจ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบไป ฟาร์มเสร็จปุ๊บรับ quest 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 เสร็จแล้วนะ ฟาร์มตรงนี้ถึงหนึ่งร้อย ถึงแปดร้อยนะฟาร์ม ของตรงนี้นะนี่ของสวยตรงนี้ ฟึบอ่าฟาร์มตรงนี้ถึงแปดร้อย รับ ฟาร์มนี่แปดร้อยแล้วนะทุกคนนะให้คุณนะครับมารับ quest ที่สองนะครับ เดินเลยครับ แบบปุ๊บแล้วก็ไปฟาร์มตรง นู้น เห็นไหมนะจะมี เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี พวกนี้จะสุ่มนะครับว่าคุณจะได้ตีตัวอะไรนะครับอ่า โอเคเนี่ยมันจะ นี่คือทิศทางนะครับทิศทางทิศทางทิศทาง โอเค ถ้าฟาร์มถึง ไม่เท่าไหร่วะตีบอสได้ เจรามีนะ แปดร้อยห้าสิบนะครับ อ่า ฟาร์มถึงแปดร้อยห้าสิบนะครับ แล้วคุณก็สามารถตีบอสได้ อันนี้คือซาโบนะครับ ซาเบอร์ เอ้ย เอ้ย ซาโบเวอร์ชัน ไมเคิลแจ็คสันนะครับ เหมือนเป๊ะเลยครับ เออ หยอกหยอกหยอก เมื่อฟาร์มตรงนี้ถึงเวล แปดร้อย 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 เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แปดร้อย เอาแปดร้อย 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 แปดร้อยห้าสิบมั้งนะ โอ้ย ไม่ใช่ เก้าร้อย เออ เก้าร้อย ฟาร์มนี้ถึงเก้าร้อย ก็บ้าเลย ไป ไปเช็ค หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว ฟาร์มอยู่นู่นนะครับ ถึงเวลเท่าไหร่ไปดูให้ นั่นเนี่ย เออ ตั้งแต่ผมบอกไป ตอนที่ผู้เล่นใหม่มานะครับ เอ๊ะ มานะครับ ให้คุณใช้คาตานะ ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ ดาบนี้แบบดีจริงนะ แบบผู้เล่นเก่าเขาไม่รู้กันครับ มีผมคนเดียวนะครับ ไม่รู้ครับ เพราะอะไรนะครับ ผม สติไม่ดีครับ สติไม่ดีเลย รู้ครับว่า เออ ต้องใช้ดาบนี้เริ่มเกมนะ ห้ามใช้เซเบอร์นะทุกคนนะ เห็นไหม มาฟาร์มตรงนี้ตอนเลเวล แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ฟาร์มนี้ถึงเลเวล แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหม ให้คุณหัน หันหัว คุยกันก่อนนะไหม นั้นเห็นไหมนะ นั่นนะ เห็นก่อนนะไหมทุกคน ฮะ กินแล้ว เห็นก่อนนั้นใช่ไหม เออ ก่อนนั้นไม่ต้องมาสนใจ นี่สนใจก่อน ฟาร์ม เสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปหาเอาใน YouTube นะ พาทัวร์แค่นี้แหละ แนะนำนะครับทุกคนนะ ให้คุณใช้ดาบ triple ค่ะ เอ้ย ใช้ดาบคาตานะตั้งแต่เริ่มเกม ถ้าใครไม่มีก็ไปซื้อละพันหนึ่งนะครับ ซื้อแล้วครับ โอ้โห ดาบนี้มีคุณภาพครับ อย่าลืมไปหาใช้กันด้วยล่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะสร้างแคร์แล้วนะทุกคนนะ กรุณาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นอันที่เรียบร้อยผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บาย